สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ Dao Just Go ขอนำท่านผู้ชมมาที่ทางเข้าเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ถนนทุกสายของจังหวัดอุบลราชธานีล้วนมีที่มาของชื่อมีชื่อต่างๆนะคะ แล้วก็ประวัติศาสตร์ในเรื่องของการใช้ชื่อถนนนั้นมีที่มาค่ะ เราวันนี้เราจะขอพูดเรื่องของชื่อถนนในจังหวัดอุบลราชธานี และอุบลราชธานีทำไมถึงมีคำว่าราชต่อจากอุบลเป็นอุบลราชธานี ทั้งที่เราไม่เคยเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยเลย วันนี้มีคำตอบให้ค่ะ ติดตามชมให้ได้นะคะ
Just wanna be alone with you. Same old thing, the same old thing that keeps me around. And if you wanna come around, baby, it's cool. And if you wanna fuck around, baby, I do. Just wanna be alone with you. With you.
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่ถนนแจ้งสนิทค่ะ บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะคะ ถนนสายนี้เป็นทางหลวงหมายเลขแผ่นดิน 23 ซึ่งจะผ่านจังหวัดยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม และสิ้นสุดที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ถนนเส้นนี้เริ่มก่อสร้างในปี 2481 ค่ะ และสิ้นสุดในปี 2488 หัวหน้าโครงการที่ทำถนนเส้นนี้ก็คือนายวิชิตแจ้งสนิท ซึ่งเป็นนายช่างใหญ่ที่บุกเบิกการทำถนนเส้นนี้ค่ะ และเมื่อการสร้างถนนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางการก็เลยได้ใช้ถนนเส้นนี้ว่าเป็นถนนแจ้งสนิทเพื่อเป็นการให้เกียรติแก่นายช่างผู้ควบคุมการก่อสร้างถนนเส้นนี้ค่ะ ถนนชยางกูล หรือทางหลวงหมายเลขแผ่นดินหมายเลข 212 ค่ะ เริ่มจากถนนสรรพสิทธิ์ตรงกิโลเมตรที่ 0 ผ่านจังหวัดอำนาจเจริญ ยโสธร มุกดาหาร นครพนม บึงกาฬ และสิ้นสุดที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ถนนสายนี้สร้างในสมัยหม่อมเจ้าวิเศษศักดิ์ชยางกูล ตำแหน่งนายช่างแขวงการทางอำนาจเจริญ ประมาณปีพ.ศ. 2480 ถึงพ.ศ. 2487 พระองค์เป็นพระนัดดาหรือหลานปู่ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ค่ะ ซึ่งในสมัยนั้นการก่อสร้างทำถนนทำให้เป็นไปด้วยความยากลำบาก ด้วยว่ายังขาดเครื่องจักรกลขนาดใหญ่ แต่ก็สามารถที่จะทำให้เสร็จสิ้นได้ด้วยดี เพื่อเป็นการถวายพระเกียรติแด่หม่อมเจ้าวิเศษศักดิ์ชยางกูล ทางการจึงได้ใช้ราชสกุลชยางกูลเป็นชื่อถนนนี้ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่ถนนสถิตนิมานการหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 217 เริ่มต้นที่อำเภอวารินชำราบ ตรงบริเวณองศาวารินนี้นะคะ หรือที่ทำการรสพเดิมค่ะ ถนนเส้นนี้ผ่านอำเภอพิบูลมังสาหารอำเภอสว่างวีระวงศ์อำเภอสิรินธรและสิ้นสุดลงที่ชายแดนไทยลาวช่องเม็กอำเภอสิรินธรค่ะ นายช่างก่อสร้างถนนเส้นนี้คือหลวงสถิตนิมานการ หรือชื่อเดิมของท่านคือนายชวนสุปิยพันธ์ มีการก่อสร้างในปีพ.ศ. 2475 ถึงปีพ.ศ. 2479 ค่ะ ท่านเป็นนายช่างที่ทำการบุกเบิกถนนเส้นนี้จนกระทั่งสามารถใช้การได้ทางการก็เลยให้เกียรติท่านได้ใช้ชื่อของท่านคือสถิตนิมานการเป็นชื่อถนนค่ะหลวงสถิตนิมานการนั้นนอกจากจะเป็นผู้บุกเบิกในการเป็นช่างก่อสร้างในโครงการนี้แล้ว ท่านยังเป็นผู้ออกแบบอุโบสถวัดสุปัตนารามวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีอีกด้วยค่ะ สำหรับถนนในอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีมีดังนี้ค่ะ ถนนพรหมราชตั้งชื่อตามราชทินนาม พระพรหมราชวงศาหรือกุทอง เจ้าเมืองอุบลลำดับที่ 4 ระหว่างปีพ.ศ. 2388 ถึง 2409 ถนนพรหมเทพตั้งชื่อตามราชทินนาม เจ้าพรหมเทวานุเคราะห์วงศ์หรือเจ้าหน่อคำ เจ้าเมืองอุบลลำดับที่ 5 ระหว่างปีพ.ศ. 2409 ถึง 2425 ถนนศรีณรงค์ตั้งชื่อตามราชทินนามพระยาภักดีณรงค์หรือสินไกรฤกษ์เจ้าเมืองอุบลลำดับที่ 8 ถนนสรรพสิทธิ์ตั้งชื่อถนนตามพระนามพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ข้าหลวงต่างพระองค์สำเร็จราชการมณฑลลาวกาวกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ทรงเป็นพระราชโอรสองค์ที่ 37 ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับเจ้าจอมมารดาพึ่ง ถนนพิชิตรังสรรค์ตั้งชื่อตามถนนพระนามของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงพิชิตปรีชากรข้าหลวงใหญ่หัวเมืองลาวกาวพระองค์แรกและถนนอุปริสารตั้งชื่อถนนตามพระนามของหม่อมเจ้าอุปริสารชุมพลโอรสในกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์กับหม่อมเจียงคำชุมพลณอยุธยา ค่ะท่านผู้ชมคะมาถึงตอนนี้ทุกท่านก็คงจะทราบที่มาของชื่อถนนในจังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะคะจะเห็นได้ว่าชื่อถนนส่วนหนึ่งนั้นเป็นพระราชทินนามของเจ้านายและเป็นชื่อมาจากนายช่างผู้บุกเบิกการก่อสร้างถนนค่ะและสุดท้ายนี้ก็จะทำให้เราได้ทราบว่าถนนนั้นมีที่มาอย่างไร ทุกท่านก็คงจะคลายความสงสัยลงได้แล้วนะคะ และอีกหนึ่งนั้นก็คืออุบลราชธานีทำไมถึงมีคำว่าราชธานีต่อท้าย แม้ว่าเราจะไม่เคยเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยก็ตาม ด้วยเพราะว่าจังหวัดอุบลนั้นในอดีตนั้นเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการมณฑลในอีสานค่ะทำให้เราได้รับทราบว่าจริงๆแล้วอุบลราชธานีนั้นเป็นเมืองหลวงของอีสานตั้งแต่ในสมัยอดีตด้วยความเป็นราชธานี และพอมาถึงสมัยรัชกาลที่ 7 พระองค์ได้สั่งยกเลิกการปกครองแบบมณฑลแต่คำว่าอุบลราชธานีก็ใช้ชื่อนี้ตลอดไปจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้ค่ะ มาถึงตอนนี้ Dao Just Go ก็ขอฝากทุกท่านได้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานของเราด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปดีๆ หรือเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจมาให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ